เบเบ้ขี้ตัวตลอดนี่ชื่อเพลงอะไรนะ
แฟนจ๋า
จ๋า
โอเค โอเค เกลียด โอเคเลยที่เงียบไปคือนั่งคิดมุกอยู่ เกลียดอ่ะ
เขินอ่ะ
ฉันขออนุญาตเกลียด แล้วเล่นก่อนด้วยนะ เออเขาบอกเธอมันแน่ คิดเองปะหรือว่า search
เคยเคยหามาแล้วเคยแบบจำจำได้แต่ว่าจำไอ้ตรงขี้ตัวไม่ได้ก็เลยไปถามว่าแฟนจ๋าชื่อเพลงอะไรใน Google เมื่อกี้
โอเค เลย ชิงเล่นก่อนด้วยนะประเด็นอะ
คิดกันหรือยังอ่ะ
ลืมละ ตายแล้วนะเขาเขินกันหมดเลยนะอู้คนดูเยอะมาก ไม่คิดว่าการประกวดจะโหดขนาดนี้หยอดชาล็อตโอนห้าร้อย คิดก่อน เดี๋ยวขอคิดก่อน โอนมาก่อน <laughs> ขอคิดก่อนนะ มุกจีบสาวเหรอ <laughs> คุณมิวเปย์หนักมาก เป็นเศรษฐีดูไบ มหารา